พี่น้องพี่น้องบ่ได้เมื่อง่ายแล้วก้อยติดอีกแล้วมาได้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 โอ้ย นี่ปลาเข่งปลาขาวสามตัวจุ่มมองเดียวเลย ปลา อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือมาหมานแท้เนาะบัดนี้ คักบ่ อือ ก็ย่านมันรุดมือกับพวกปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวมาพี่น้องพาใส่มอง เจอเขาอันกัดด่างว่านแหเลยพี่น้องเอ้ย สามสี่มองแบบมุ่นอุ๊บ เอาอีกแล้วเออถ้าว่าคลิปนี้จะเพียวกับบ่มั่นใจอีกเนาะเพราะว่า เขาเขากวนน้ำไหลเขาก็ย่านปลาตื้นนั่นแหละ เขาก็สิบ่มั่นใจอีกแต่ว่าได้มาแล้วก็จำเป็นต้องใส่นะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังดอกเออนี่แหละยามแลงมาน่ะ บืดแต่คนหากินตุ๊บตามตุ๊บตามมุนอุ้ยปุ้ยเบิด แบบว่าย่องขนาดเลยคือสิหมดมือแล้วเบิ่งนั่นน่ะจุด ปากสั่นแล้วเบิ่งแต่ละคนเออก็เลยย้ายขึ้นมาเทิงเพมาพี่น้อง ก็ลองใส่เบิ่งเนาะก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกไปบัดนี้ เอาพี่น้องใช้อันมองสามเส้นจ้ะ เอาเจ้าที่เจ้าทางขอหาอยู่หากินนะเด้อ อันรู้สึกว่าบูทจะเพียวจะหัวละข้างขวา เป็นน้ำซึมๆเขาแต่ว่าจักหัวมองใด ไปไป ปักเอาน้ำอย่าง <laughs> ก็ยาก อ๋อป่าถ้าพี่น้องใส่แล้วนะมองนี่จะเพียวยังพันเคยใส่เนาะเอากระยับมาใส่ถึง มาให้เบิ่งพี่น้อง อันป่าโชล่ะ มองง่ายมองน้อยก็ ใส่แบบจุ่มอยู่แถวเดียวเอาเบิ่งมาเบิ่งใส่อันหักก็แล้วมาเบิ่งนี่นะพี่น้องผลงาน นี่ ติดแล้วเว้ยเดี๋ยวจะไปจื้อนี่ ติดแล้วติดแล้วนี่อีกตัวนึงใส่ได้มันรุดหรือเปล่า อยู่พุ่นก็ว่าเห็นติ่งอยู่ ใช่ใช่ใช่ นั่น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  นี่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  นี่ ติดแล้วสองตัว สิโพดเอาเมื่อบ่พี่น้อง เพราะอยู่พุ่นก็คือว่าเห็นจะไปเบิ่งนี่เด้ๆป้อมมองติ่งอยู่มองหุ่นกะ ถ้าเพียวจะบ่ปลดนะพี่น้องจะเอาไว้นี่แหละ อ่าอัน หาเบิ่ง อ่า อันยังก็ปลดพร้อมกันมื้ออื่นบ่ตายปลาขาวนะบ่มีวันตุ๋ยเลยสะเพียวเคยปล่อยไว้บัดนี้อยู่แล้ว ตื่นมากันยังคือเก่าสองตัวมองหันกับมองนี่เด้อมามาเบิ่งโซนนี้คือว่าเห็นป้อม มองติ่งนี่เด้ๆๆๆ นี่เด้ๆตอนสะเพียวใส่น่ะปลาโดดตุ๊กจ้างตุ๊กจ้างออกมองนี่น่ะ บ่คิดว่าจะมีป่ามีป่าเสย นี่ อีกตัว ว่าเขาซอยบ่อันนี้ มา ไว้นี่แหละโอ๊ยได้ไปดู อย่ารุดเด้ออีหล่ะ ฮะพวกนี้ <laughs> อุ้ย เหยียบได้มองเนาะ อุ้ย ขี้เหงื่อก็ได้ขี้เหงื่อหลายหลาย อุ้ยอุ้ยอีหยัง อู้ โอ้ เอ้าคือติดหลายแท้ป่า อ้า โอ้พระเจ้าจอดห้าหกตัวเลย อุ้ยมีแต่ตัวงามๆอุ้ยอุ้ย <laughs> แต่พี่เบิ่งคือว่าคือจะบ่มีป่านี่แหละ อันสำแดงฤทธิ์แล้ว พี่น้อง จะเพียว่าสิเปลี่ยนแผนละ มันหลายตัวพูด ย่านมันรุด <laughs> เล็กๆจมเลยโอ้ยเขากวนน้ำทางเทิงนี่บ่เคยใส่ย่านบ่มีป่านี่สำแดงฤทธิ์แล้วนี่บ่ จะแม่นาคีสำแดงฤทธิ์ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่ถุงผ้าย่านมันจ้วมลงน้ำแล้วบ่ได้จ้อยเลยเนาะ นี่ป่าเบิ่งว่างามๆป่าอิหยังอ่ะนี่ ว้าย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  ปลดมานี่ก่อน มันยังสดๆอยู่ อย่าเด้ออย่าเด้อ ปลดแล้วแหละพี่น้องได้หกตัว เห็นบ่น้อ เห็นบ่พี่น้อง จะจะตัวงามๆไซส์งามๆเลยพอปิ้งแซ่บเลย ฮะเอาที่อัน ไล่ไปเบิ่งกี่เนาะว่ามีตัวติดอีบ่ <laughs> ยามเก่าดีบ่ ก็เลยยอมแต่ใบไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ปลาเค็งติดทรงเจียว ปลาเค็งนี่ต้องปลดเอาอยู่แล้ว บ่ซั่นแหละ มันเน่า มันตุ๋ยไวถ้ามันถึกมองนะบ่คือปลาขาวปลาขาวมันคือเขาแจ้งก็ได้แต่ว่าสะเพียวเฮาอยากปลดเพราะว่ามันหลายตัวเฮาก็เสี่ยงที่จะหลุดเนาะถ้าเป็นมื้ออื่น <laughs> ถ้าตัวสองตัวนี่ว่าสิไวอยู่ ถ้าอัน มันหลายก็ปลดเอาเมื่อไว้ใส่ตู้เย็น มาอันนั้นพร้อมกันก็ได้ เทื่อนี้แหละเทื่อแรกที่แบบว่าใส่มองไปแล้วปลาติดแล้ว เอามันลุดมือกับมาติดตัวนี้อีกต่อคักบ่บัดนี้ <laughs> ปลอมจอมผัดมาติด ตรงนี้อีก พี่น้องพี่น้องบ่ได้เมื่อง่ายหรอกก้อยติดอีกแล้ว มาได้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  โอ้ย นี่ปลาเก่งปลาขาวสามตัวจุ่มมองเดียวเลย ปลาอุ้ยอุ้ยอุ้ยคือมาหมานแท้เนาะบัดนี้ คักบ่ อืม ก็ย่านมันรุดมือกับพ่อปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องอีกแล้วพูดนะ ปลาขาวปลาเค็ง อัน บ่ได้ถ่ายกันหลายตู่พี่น้องยามมาก็ได้หลายตู่อยู่แต่ก็บ่ได้ถ่ายถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ฮะ เออเทื่อนี้ใส่โมงแล้วก็ยามเลย ใส่โมงแล้วก็ยามกลับ ห่วยคือหมานแท้ละบัดนี้ หัวหน้า มาหมานแท้ปลาเค็งอัน เว้ยบ่จีไปซะเนาะเป็นหยัง <laughs> อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพูดนะปลาสูดเอ้ยงามคัก อืม เดี๋ยวเด้ออย่าเด้อ อันนี้นะ ยิกอันเงี้ยงยิกเงี้ยงว่าซั่นยิก เงิบบ่ เงือกเงิบโอ้ยจังอย่างละว่าบ่เป็นนี่ อุ้ยอีเจ้ย มานี่อีกบ่นี่ นี่ <laughs> ปลาเข่งสองตัว พระเจ้าจอด หมายกอด สุดยอดบ่บัดนี้ <laughs> ร้อยเปอร์ลูกพี่ร้อยเปอร์ ร้อยเปอร์อีหลีหรือมื้อนี้ ปาดขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่แหละพี่น้องที่สุดมองกันมาติดนี่ดิบ่ได้บ่ได้สามตัวเบ้ยเขาคือหมานแต่มื้อนี้ ร้อยเปอร์ลูกพี่ร้อยเปอร์ <laughs> เป็นเทื่อแรกบ่ที่จะเพียวใจมองและยามกลับอันได้ป่านี่ฮะ เออแล้วก็เลยยามยามกลับลองเบิ่งพัด ติด ตึมเลย คักบ่บัดนี้ พี่น้องมาเบิ่งประวัติศาสตร์ <laughs> ใส่มองแล้วก็ยามครับเบิ่งไหม ป้านมีแต่ตัวงามๆบ่ก็หลายหนึ่งพูดล่ะ ได้เป็นคาบหนึ่งพูดล่ะป้าดปลาเก่งปลาเบิ่งไหมปลาพวกนี้นะคืองามเลย ป๊าด <laughs> ยามกลับแต่จังหัว ถึกถึกเฉย ถึกเอาถึกเอา ไปทามาลุ้นมื้อนบัดนี้พี่น้องเนาะ ว่าสิหมานคือตอนยามกลับอยู่บ่ไปค่ำแล้วเขาก็ได้มัวแต่อันยามกลับ ไป พามาลุ้น